สบายดีสบายดีสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุคนเนาะยินดีต่อน,น้าพี่น้องขาสุสองนางน้อยสาวลาวไตเมียพี่นอ้องเฮากะสิไปหมอแบบว่ามีปลาปองกาแฟจะสีนอ้องเป็นประเภทแบบว่าอาหารแห่งที่แบบว่ากินง่ายอยู่ในปา่าไปให้ไอ้น้องทหารของประเทศลาะวพาเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเพื่อนสิไปแบบว่าไปประจำการอยู่ไ้แดนอยู่ป่าสีนอ้องเพื่อนตรงไแบบว่าอ่า ทือแบบว่าอาหารที่แบบว่ามันกินง่ายกินสบายเนาะพี่น้องแบบว่าบริเวณเป็นแบบโค้งบูดโค้งเนาที่แบบว่าสามารถเก็บไว้ได้ดนเนาะพี่น้องเนาะนี่เ้าก็เลยซื้อมีซื้อปลากระป๋องแล้วก็ซื้อกาแฟไปให้เิลยเนาะนี่พี่น้องอ่าตรงนี้ก็มีกาแฟกาแฟนี่ก็เป็นกาแฟดาวเนาะพี่น้องเนาะเป็นกาแฟของคนลาวที่ว่าผลิตเองส่วนนี้จะก็จะเป็นเน็ตกาแฟของไทยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะมีมีไวยแล้วก็มีมีมาม่าแล้วก็มีปากระปองเนาะที่เราจะเอาไปซอยหรือว่าเพิ่นที่ว่าไอ้น้องทหารล่าเพิ่นไปประจําอยู่ใา้แดนแถวเขตคขมิ้นเนาะพี่น้องนอาเพิ่นแบบว่ามันก็จะกินอย่างอยู่อย่างแน่เพราะว่ามันโบมีฟืนโบมีไฟโบมีหนาปปะปายยังที่ว่าใส่สะดวกสบายนะเพราะว่าเพิ่นอยู่ในป่าอยู่ใายแดนเนาะ ไปก็ต้องได้ถืออาหารแห้งแบบนี้เพื่อว่ามันจะเก็บได้อยู่ดนเวลาไปอยู่ในป่าเนาะไม่เ้องเฮากะกำลังสิไปบริจาคให้เพิ่นเนาะไปช่วยเหลือป่ะเนาะซส้นโดยเราเป็นยังมือป้ากันทีมาได้เอาเป็นอะไรมาหนึ่งเฮาสิไปบ่ต้องเอามาเอาเครื่องโดยไปซวยไดหมเอาเอามาได้บอกมนี่ยถ้าดว่าเด้อบนะฮะมีเครื่องคนอื่นก็มาเอาอะไรไปแปลงในก็ะเดีวเอามาก็มาท่มของเขา ก็จะมีตัวเสียเอาก็เอาเอาหอเอาไปใบเก็บใบอะไรมันเว่ามีจักไงมาแปลงด้วยไหมเด้อเก็บเก็บมานเอาไปจะเสียไปหนถึงาวโดยคดยโดยกายิวรไฟฟ้าจะไดเยอน่อยเี๋ยวอ้า็สั้หางคิวจะมันบ่มีมาในคิวจะมันย เกขาแท้ี่เขามาอังทิมบ่แล้วจะเสียดายเนาะนี่นี่ดินนี่ดินนี่เขาสิขายนี่องอาหานบาทนี่เอาก่อนอยากได้ได้ซื้อไอ้คอยติ้ไปดื่มอาหาค้างค้าเจลเอ้ขอเสื้อมาเฮ็ดเอ่อคาเฟ่เท่านี้แตกตที่ถ้าจอนี่ว่าเก่านี่เพราะว่าโบท่าซีป้าเป็นแบบเก่าสิงามกว่าเน้อส้มเก่าๆ คิดเราเป็นหมออยู่ในห้องการเขาบรแม่นหมอนี่หองการโอ้โหอะเนาะสาระอรสอ้าวมาเที่ยวกี่วันนี่พีดปะไปว่ายุกองก็ได้นะเทีอยวสวยนี่ไป เนี่ยอยู่ห้องการยังเกาะขอมูลข่าวสารการท่องเที่ยวเมืองจปะปัสสากเนาะมันเลยเขาก,กไกลมากไม่เพิน่นเข้มของวิวงามงามพี่เนาะเออแบบนี้แหละสีสเากนี่นี่สวยกันเนาะเขาเขาจะเอาไปสิไรเนี่ยไอ บ้นสางตังกองคับบ้านสางตังกองทัพแล้วเพื่อนเอาไปบอกห้หาอยู่แถวไซเดนบโอ้คงบานเท่าไซดนอย่างก็เคยไซเดนอียงโอ้เขาไปบสาไดนล่าไทยมาหนิตัวทางเขาไปซุกมาคือไซเดนอย่างุมนแมนแมนแมนหาที่หาบอมหน ของแห้งบ่ขอมาเองมื้อนี้แม่นี่โอ้เห็นงามแหน่ซ้ําสิงามได้2ชั่วโมงจัออกได้บ่ากะปอง4แพ็คกะ4ด่อ๋อกนใจอ่าก็ว่านั้นเนาะไปก่อนสิอบใจ้สิเีขาเพก่อนออเพนํากันไปด้เนาะ

สิเดเอาเครื่องไปไหว้บัวเป็นเก็บกรไว้น้องหอนเมือแล้วปกระิบปอมือจะเป็นวันกองขับของประเทศลาวนกสิเอาไปในมืออื่นน้องวันนี้่เกาพอเลยเอามาไว้ก่อนแต่ว่าตอนเพ็นปีใหม่เป็นใหม่เคยมาหาใครที่เดือเพสิเดีงเบื่อห้องกันเลยเ่าเอ้ยโอ้ยหองกันน้อยรายสามสคนไว่าับเดเดสามสิคนเลยสา โอ้ไปลงเหวเหัวนวนา่กยหะกงำลังจะเอาเครื่องเติมมันเป็นอยู่เมืองมลกโลของห้อเบียนเงหเมื่อกี้คืออัตรางก็นี่แต่ว่าเนาะครบหอไปได้เฮามาอันนี้มันทิศอืมนี่ ของการวัฒนธรรมและองเทียวจอีเนกใ้ิขซ ไปเลยเพิ่นเด้อเฮียงเด้อครับเดี๋ยวเพิ่นบ่ไปเนาะสิคือแท้ๆโอ้ต้นนี้ของการหัวหน้ามานึงอะสิคือบ่ปข้านอกด้ยเอาจไปหมอาตามสายจ้าซเฮากะสิอไปขาเพิ่นต่อเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องกีฮอดเวลาท่ว่าเพิ่นกินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะให้เฮากับีก็เลยว่าสิไปเียงข้าวเที่ยงเพิ่นต่ออยู่ที่งแมของหมู่เอ้ยนดอีกเทื่อนึงอะนะ ไปเดียงเขาเพิ่นเพราะว่าด้กระไรเวหลาพักเที่ยงแล้วก็เลยว่าชื่อโอกาสไปเดียงเขาปีใหม่ของพนักงานของการท่องเที่ยวไปนอนไปนอนเอาเพราะว,าว,าว่าเวลาที่ว่าพวกเงี่ยหัวปกครอเฮามีเบียกไม่งานยังการมีแต่เพิินช่วยเลือเพิินจัดการให้ทุกอย่างมันกสะดวกสบายนอนไปนอนนอกก็ได้ว่าถือโอกาส,สไปเดียงเขาปีใหม่เพิ่นเลยนอนไปนอนไปเบิ่งหน่อยบ้างไปกินยังเน่ที่ว่ามาเดีดยงเขาเพิินพี่น้องกำลังมาหอดบอลกินเผาแบบีมาเจอที่ว่า บ่อนที่ว่าโค้งแหมของเอือร้านโมเอือนาดีเนาะนครดีเวลาเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นโค้งแหมอีกแห่งหนึ่งที่ว่าอยู่ในเมืองเจาะป่าที่แบบว่าอ่าแบบมิตรนางท่องเที่ยวแบบมิตรฟังเพิ่นมาพักเนาะพี่น้องเนาะเพราะเพิ่นมากวิวบรรยากาศแบบเข้มข้นดีเวอร์อย่างสิเนาะอ่าฟรีมากเลยมาเจองานบุญทีิว่าเพิ่นเฮ็ดสมโพธิ์พระอยู่ในบ้านเนาะก็อเด็กสิมารอเบิ่งฝ่ายผูกแขนเอาไว้สมโพธิพระ พวเขาเป็นคนที่แบบว่ามาโผูกฝ่ายผู Duke, ่แค uh ่นะพี่น้องนี่มากระบุรีมาหอนมาเจออืมเพื่อกมีลายแบบเนาะอะไรคล้ายจังไเลยแบบนี้โอ้เส้นหนึ่งสองพันกีบเราพี่น้องอ่อนคนขายเป็นเงาเงี้ยเอาแบบเขาซื้อเราไม่เล็กเขาก็ไปส้มโผล่เป็นบ่โอ้ดีก็ซื้อเอาให้เน่ เอาเนี่ยเอา้าสีนี่หาเศษแล้วก็เอาสีแดงนี่หาเศษเนาะเพราะว่านางหะลวงซาระไตเป็นคนที่แบบมากโผล่ไฟโผล่แขนนพิโนอกมือแดงก็เอาไปสมโพธิน้ำเพิ่นพี่น้องเพลินก็กำลังทำพิธีเมนตอนแรกเพลินกับสิ่ได้ทำการสมโพธิพระใหญ่อย,ยอยู่ที่วัดละโคเมืองจำปาซักแข่งจำปาสักเมื้อมรดกโร,โรนอนพี่น้อกมือแดงผู้ใดอ,อ,อยากมากก็ เหม็นมาได้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดทีแบบว่านางสมาธิได้จนสสดเจ๋งเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนกะเตรียมสถานที่ไว้ให้ออกตุ่มยานโยมทั้งหลายเพื่อนมานางสมโพธิพระอืมดี่พี่น้อง อันนี้ถ้าเป็นฟังเล่าห้องเขาก็แต่ว่าเวลาที่มานางสมพูดเพื่อจะจัดปลูกดึงดงเพื่อจะเอาไหวห้นุบใส่มือเราเป็นน้องเพราะว่าเวลากูบาเป็นสูตรเป็นเทศมันก็นสิสด้ทั่วไลเทึงเนาะ,ะก็จะดึงดงเวลาที่ว่าเป็นสมพูดเนอะเพื่อเห็นแบบเป็นจุดเป็นจุดเพืบบ่อว่าออกตนเนี่ยยอนเป็นมานางเราไแรกนี่ค้นขึ้นสลายเราเปนน้องเพราะว่ามันอยู่ในเมืองมรนโลกโลกเนี่ เพราะว่าเฒ่าผู้แกยัในบบานเพิ่นกันร้ายแต่ว่าวัยรุ่นกันร้ายอยู่ในสมัยนี้เพราะว่าเพิ่นแบบว่ามียุ่มกันแบบว่าสมโวดผราเพราะว่าสร้างบุญก็ต้องสร้างไปแต่ตอนน้อยเนาะพี่น้องเนาะส่วนห้ายคนมากบอกว่าสร้างบุญต้องสร้างสานนี้เพื่อสานนาแต่สําหรับต่างประเทศมันจีเป็นต่างเลยพี่น้องความคิดของเขามันสิเป็นแบบว่าสร้างบุญศานนี้ก็ต้องเอาสานนี่บริทานานนาเลยพี่น้องสาหรับคนต่างประเทศที่ว่าเอาูุจักเจาระมาเนาะขจาจะเบ้าแบบนี้ แต่สําหรับคนลาวคนไทยส่วนใเนี่ว่าสร้างบุญสานิเพื่อสานหนาเป็นมักสิบเอ็เนี่ยนี่เนาะแต่ต่างประเทศนี่มันสร้างบุญสานีิมันเอาสานี้เลยพี่นะ้องเพราะว่าสานหนาพอต้องถาเพราะว่าเอาสานี้เลยพี่น้อง